ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับระบบวิญญาณยุทธนั่นเองเนาะที่เข้ามาในวันที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์เปิดใช่ไหมระบบนี้นะครับเราจำเป็นต้องอัพดาวมันหรือเปล่า เพราะว่าตัวเกมเนี่ยถ้าเราได้มา 1 ชิ้นจากการเปิดกาชาหรือว่าจากกล่องที่แจกใช่ไหมครับมันจะมาเป็น 1 ชิ้น การอัพดาวเนี่ยก็จะมีเป็น 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเอฟเฟกก็จะแตกต่างกัน แต่สำหรับสายฟรีสายเติมน้อย หรือว่าสายเติมมากแบบสุลต่านเนี่ยมันจำเป็นต้องทำให้ 5 ดาวเลยไหม มันคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่า ในอนาคตตัวละครพิเศษเนี่ยมันจะใช้เยอะกว่าหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบให้นะครับ อันดับแรกเลย ระบบวิญญาณยุทธจะปลดล็อกวันที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ เท่านั้นนะ พอเข้าวันที่ 3 ปุ๊บเนี่ยเขาจะบังคับให้เราเข้าไปที่การอัญเชิญตรงนี้ แล้วมันจะเป็นตรงนี้ครับอัญเชิญวิญญาณยุทธเราสามารถซื้อใบกาชาจากตรงนี้ได้ซึ่งไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเลยรอพวกแพ็คเด้งหรือไม่ก็รอเป็นแพ็ค step up ที่มันจะได้กล่องเลือกวิญญาณยุทธนั้นๆมาเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าจะเก็บใบกาชาไว้เปิดเนี่ยปัจจุบัน ID ผมเองเนี่ยมี102ใบมันสามารถเลือกกาชาเป็นตัวของวิญญาณยุทธตัวละครระดับพิเศษได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ6ปีกปอไซซีถังเฉินตัวของเซียนเต้าหลิวหรือว่าตัวละครระดับสีแดงในอนาคตก็จะมีพวกถังอู่ถงหัววีห้าวเนี่ยมันจะ stack อยู่ในนี้หมดเลยแล้วต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่ออกไปเพราะฉะนั้นตัวละครมาใหม่ระยะเวลา7วันออกแล้วออกเลยแต่วิญญาณยุทธจะอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบในการเปิดนะครับอันนี้ผมแนะนำนะ อันนี้คือวิธีแรกที่จะได้มาวิธีที่2เนี่ยจะเป็นพวกกล่องเลือกวิญญาณยุทธจะเป็นตัวนี้ กล่องเลือกวิญญาณยุทธเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีให้เลือกแค่วิญญาณยุทธธรรมดาเท่านั้นในอนาคตถ้าตัวละครพิเศษเข้ามากล่องเลือกวิญญาณยุทธตัวนี้ก็จะไม่มีให้เลือก6ปีก เพราะฉะนั้นมันก็เลือกตัวละครธรรมดาไปเลยก็ได้ซึ่งเราสามารถหาได้จากหลายทางไม่ว่าจะเป็นพวกโปรโมชั่นเติมเงินหรือจากกิจกรรมต่างๆและรวมไปถึงการซื้อของในเกมที่มันแบบมีระบบกิลแจกของมาด้วยนะก็ปัจจุบันเนี่ยในระบบกิลผมแลกได้30เศษซื้อมาล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับ198เพชรพร้อมกับใบกาชากับเพชรรวมๆกันเนี่ยน่าจะประมาณ 6,000-7,000 เพชรแล้วก็ใบกาชา30ใบแล้วก็ได้นี้มาผมเลยมองว่าค่อนข้างคุ้มเลยซื้อมาอีก1ชิ้นเนาะ198เพชรนะประมาณนี้ประมาณ600บาทนะครับ แล้วก็พวกระบบที่มันเป็นโบนัสหรือกิจกรรมวะจำไม่ได้ เป็นโบนัสครับโบนัสตรงนี้ มันจะมีพวกโบนัสที่เป็นกิจกรรมเปิดกาชาอันนี้เปิดกาชาวิญญาจารย์นะครับก็คือกาชาตัวละครนั่นแหละสังเกตถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม 1,000 ครั้งเนี่ยจะมี1ชิ้น ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะได้ใบกาชาได้ตัวละครได้วิญญาณยุทธด้วยแล้วถ้าเราเก็บ stack นะครับไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นตัวของอัญเชิญวิญญาณยุทธนะอัญเชิญวิญญาณยุทธเนี่ย50 ครั้ง100 ครั้ง150เนี่ย แล้วก็200 ครั้งถ้าเราเปิดถึง200 ครั้งนะ เราจะได้เลือกวิญญาณยุทธเนี่ยอีก1ชิ้น ถ้าเปิดครบ400 ครั้งอีก1ชิ้น ครบ700 ครั้งจะได้อีก1ชิ้นรวมกันกิจกรรมนี้แจก3ชิ้นแต่สำหรับผมนะ สายฟรีเนี่ยเป็นไปได้เอาแค่ แบบที่ไหวอ่ะเป็นไปได้200 ครั้งหรือไม่นะ ถ้าใครไม่รีบนะไม่ได้รีบเล่น6ปีกนะ ไปรอเล่นทีเดียวปู่กระบี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดองใบกาชาไว้800ใบอ่ะทีเดียวก็ได้ เพราะว่ากิจกรรมมันจะมีเรื่อยๆมีกิจกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆไม่ต้องรีบเอาตรงๆสายฟรีไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเปิดไปเลยเนี่ยเพื่อนๆจะได้ของแค่นิดเดียวผมกำลังคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวผมเปิดครบ80 ครั้งเนี่ยก็พอ แล้วก็ดองยาวจนรอกิจกรรมรอบหน้ามา มันอาจจะเป็นรอบที่แบบเป็นปอไซซีเป็นตัวของ ถังเฉินหรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยค่อยว่ากันแต่ว่าถ้าใคร เน้นตัวละครที่แบบกะว่าจะเล่นยาวๆในอนาคตเลยปู่กระบี่จะมาตัวที่5เป็นตัวพิเศษนะครับต่อจากนั้นจะเป็นปีปีตงซึ่งปู่บีนี่คือฟันตัวแดงตายนะเป็นตัวส้มพิเศษที่ฟันตัวแดงตายทั้งทีมแม่งมีอมตะอีกมันถ้าตายตีต่อมันโอ้โหบิยอนน่ะเอาง่ายๆถ้าเราไม่รีบก็รอนะครับในมุมมองผมแล้วกันเนาะแล้วก็จะสามารถแลกได้ในร้านค้าตรงนี้สายฟรีนะแลกได้ไปที่ร้านค้าพันธมิตรครับก็คือเป็นร้านค้ากิวใช่ไหม ร้านค้ากิวเนี่ยผมให้ดูตรงนี้ ผมแลกไปล่าสุดลด 50% จะได้เศษ30เศษโดยใช้ 9,000 แต้ม และก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีแลก 6,000 แต้มได้10เศษถ้า30เศษแลกก็จะใช้ประมาณ180 แต้มใช่ไหมแต่ว่าถ้ากิวเพื่อนๆเลเวล6เนี่ยจะมีลดอีก 50% ใช้ประมาณ 9,000 แต้มเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะรอซื้อตัวนี้ มันก็จะได้เป็นอีก1ชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยมันจะมีกิจกรรมแจกพวกนี้เยอะมากเราก็ไม่ต้องรีบเล่นๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็คราวนี้เรามาเข้าสู่คีย์หลักของเราก็คือ ตัวของวิญญาณยุทธเนี่ย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก
มันจำเป็นต้องอัพแบบถึง 5ดาวไหมเพราะว่าการอัพถึง5ดาวเนี่ยมันต้องใช้ไอเทมซ้ำ11ชิ้นได้มา1ชิ้น
แต่เป็นปีศาจในใจของเราเอง
จะเป็น1ดาวจะอัพ2ดาวต้องใช้อีก1ชิ้น จะอัพ3ดาวต้องใช้อีก2ชิ้นเป็น4จะอัพ4ดาวต้องใช้อีก3ชิ้นเป็น7จะอัพ5ดาวต้องใช้อีก4ชิ้นเป็น11ชิ้นรวมๆกันมันจะใช้ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครธรรมดาหรือว่า6ปีกซิลเลนเสียที่จะเข้ามาอีกประมาณ3วัน4วันอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นในอนาคตก็คือเราสามารถดองตัวของ ใบกาชาวิญญาณยุทธไปเปิดตัวอื่นได้อันนี้ในมุมมองผมมองว่าถ้าใครไม่รีบนะ รอเปิดกาชา6ปีทีเดียวนะครับแล้วก็การอัปเกรดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกัน1ดาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามนะครับ มันจะเป็น skill active ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ turn 2 turn แรกยังใช้ไม่ได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครสีแดงพวกถังอูถงหัววีห้าวเนี่ย turn แรกน่าจะใช้ได้เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็น skill พิเศษติดตัว passive ที่เป็นอีกหนึ่ง skill หรือว่าเป็นวิญญาณยุทธจำไม่ได้แต่หัววีห้าวเนี่ยเอาถังอูถงเนี่ยแม่งเปิดมาแม่งใช้เลยดอกไอตัวของเสื้อเทพเจ้าต้มมือแม่งหายทั้งทีมนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครธรรมดาเนี่ยไอพวกเนี้ยจะเริ่มใช้ตั้งแต่ turn 2แล้วจะติด cooldown 2 turn เพราะฉะนั้น ตอนแรกยังไม่ตีแปลงกายแท้วิญญาณยุทธปุ๊บ turn 2จะใช้เลยประมาณนี้ถ้าเป็นถังซานก็โจมตีศัตรูทั้งทีม 90% พร้อมกับเพิ่ม damage skill นี้อีก 40% และ cri damage 30% นาน2 turn ถ้าอัพเป็น 2 ดาวนะครับ จะเป็นเหมือนกันทุกตัวละครเลยนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกจะไม่เหมือนกันนะ มันจะเป็นบวก passive ที่มันเป็น status อย่างเช่นตัวถังซานก็จะบวก cri damage ถาวร 30% และ 3 ดาวจะเป็นเหมือนกันทุกตัวละครเหมือนกันเลย จะเป็น passive ที่มันเป็นเอฟเฟกพิเศษ ถ้าเป็นถังซานก็คือทุกๆ 10 แต้มวิญญาณยุทธจะเพิ่ม cri damage 4 แต้ม สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 80%เพราะว่าตัวถังซานถ้าอัพถึง 5 ดาวแดง วิญญาณยุทธของเขาจะ stack ได้ 200 มันจะมี combo ที่ตัวถังซานเนี่ย ตัวละครของเขาเองเนี่ยถ้าเป็น 4 ดาว ถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ยทุก 1 วิญญาณไอ้ทุก 10 วิญญาณยุทธเนี่ยจะได้ 5 damage แสดงว่าถ้าเราอัพถึง 5 ดาวแดงเนี่ย ตัว skill นี้จะเพิ่ม damage ให้ถังซานคือ 100%บวกกับตัวของวิญญาณยุทธถ้าเป็น 3 ดาวเนี่ย cri damage แรงขึ้น 80 เปอร์ และ 4 ดาวเนี่ยจะเป็น passive เหมือนกันทุกตัวละครเลย หลังจากเริ่มต่อสู้เนี่ยลด damage ที่ได้รับ 20%และสุดท้าย อันที่ 5 จะเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันหมดเหมือนกันเลย เมื่อเราอัพถึง 5 ดาว skill เราจะลดการใช้ cooldown ลง 1 ขั้น ปกติแล้ว เราจะต้องใช้ skill วิญญาณยุทธใน turn 2 turn 4 turn 6 turn 8 แต่ว่าถ้าเราอัพถึง 5 ดาว มันจะเริ่มใช้ตั้งแต่ turn 2 turn 3 ก็ใช้อีก turn 4 ก็ใช้อีก turn 5 ก็ใช้อีก พูดง่ายๆคือมันจะลดการใช้ turn เนี่ยเป็นศูนย์เลย ทุก turn แม่งใช้ได้ เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นความเก่งเนี่ยถ้าเป็นไปได้อัพถึง 5 ดาวก็จะดี แต่ถ้าถามผมนะ เรามาดูของพวกเสียวอู่อย่างเงี้ยก็เหมือนกัน เห็นไหมเอฟเฟกใช้ skill โจมตี เพิ่ม buff cri damage เพิ่ม skill damage นาน 2 turn cooldown 2 turn ถ้าอัพมาเป็น passive ก็บวก cri damage เหมือนกันใช่ไหม30%ถ้าเป็น 3 ดาวอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เสียวอู่ตีติด cri damage แรงขึ้น 30%สามารถทับซ้อนได้ 120%มันจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษแบบนี้ทุกตัวเลยนะ แล้วก็ 4 ดาวเนี่ยลด damage ที่ได้รับ 20 เปอร์เหมือนกัน สุดท้าย 5 ดาวเหมือนกันลด skill active จากตอนแรกติด cooldown ก็ไม่ติด cooldown ใช้ turn 1 turn 2 turn ใช้ turn 2 turn 3 turn 4 ได้เลย มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะ เป็นไปได้ถ้าเป็นสายฟรี ถ้าผมเองเนี่ย ผมจะเลือกวิญญาณยุทธมาอย่างละ1ตัวก่อน เลือกเสียวอู เลือกถังซาน ต่อไปผมจะเลือกอาถังซาน เลือกแม่ถังซาน แล้วก็เลือกตัวของมารอสูร เพราะว่ามารอสูรในอนาคตจะตก meta ตอนออซีเข้ามา อาจจะ 1 เดือนนะ1เดือนเข้ามา ก็อาจจะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปรอทำ6ปีก1ดาว เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่า 1 ดาวใช้ได้ แล้วถ้าผมได้ ครบทุกตัว มาแล้วอย่างละ1ดาว ผมจะเลือกทำตัวละครที่ผมจะใช้ถังซานตัวแรก เป็น 3 ดาว แล้วคราวนี้ผมจะมาดูว่าตัวที่มันใช้ได้ยาวๆเนี่ยคืออาถังซานอาถังซานเนี่ย ขอดูก่อนธาตุแสง อาถังซานถ้าเป็น3ดาวก็คือหลังจาก วิญญาจารย์คนใดฝ่ายเรา cri damage นะครับ อ๋อหลังจากวิญญาจารย์ฝ่ายใดของเราเนี่ยติด cri damage วิญญาจารย์ทุกคน จะบวกถาวร 5% ทับซ้อนได้สูงสุด 25 สำหรับผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะทำ3ดาวถังซานก่อนไปทำพวกเสียวอู่ไปทำตัวนู้นนี่นั่นแต่ผมอ่ะจะใช้ระยะยาวเป็นตัวที่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ให้ได้ทั้งทีมแบบนี้เพราะว่าเราเล่นแค่ถังซานตัวเดียวในอนาคตเนี่ยเสียวอู่ผมจะ drop ลงมาแล้วไปเล่น6ปีกแบบ เล่นแค่2ดาวก่อนแล้วทำดาวขึ้นเรื่อยๆไม่ได้เติมกะว่าแม่งดาวแดงเลยเล่นไปเรื่อยๆจนถึง1ดาวแดงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมจะทำถังซาน3ดาวก่อน แล้วมาทำตัวของอาถังซานหรือใครคิดว่าถ้าจะเล่น6ปีกอยู่แล้วนะสมมติของผมเนี่ยปัจจุบันผมมีอยู่2ชิ้นเนาะมีถังซานมีเสี่ยวอู่แล้วใช่ไหมผมมีอีก1ชิ้นเนี่ย ผมอาจจะเลือกเป็นอาถังซาน แล้วผมก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยสมมุติวันที่7ของเซิร์ฟเวอร์6ปีกเข้ามาแล้วปุ๊บใช่ไหมแล้ว6ปีกแบบ ผมเล่น6ปีก ผมทำวิญญาณยุทธ6ปีก1ดาวได้ใช่ไหมผมจะพักไว้ก่อนแต่คราวเนี้ยตัวละครตัวอื่นเนี่ย ผมอาจจะไม่ทำดาวเลยด้วยซ้ำถังซานผมอาจจะไม่ทำเสียวอู่ผมอาจจะไม่ทำดาวผมอาจจะเอาไปลงกับอาถังซานเพราะว่าอาถังซานเนี่ยตัวใดก็ตามที่ติดคีเนี่ยมันเพิ่ม damage ถาวร 25% มันเอาไว้ลงบอสได้ ประมาณนี้ถ้าไปดูแม่ถังซานล่ะแม่ถังซานล่ะ นี่ หลังจากวิญญาจารย์คนใดเกิดคีนะครับคี damage ของวิญญาจารย์ถาวรสูงสุด 35% 2ตัวนี้อยู่ได้ยาวๆเพราะฉะนั้นผมอาจจะทำวิญญาณยุทธ3ดาวอาถังซานแม่ถังซานพวกถังซานกับเสียวอู่ผมก็ปล่อยเลยก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วผมก็ไปเล่น6ปีกอยู่ดีแต่ว่าถังซานมันทำได้เรื่อยมันเก่งไงในอนาคตอาจจะทำถังซานมาด้วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ผมอาจจะเล่นแบบนี้ในมุมมองเพื่อนๆเนี่ยเล่นแบบไหนก็สุดแล้วแต่นะครับอันนี้เป็นการแนะนำของผมเฉยๆเนาะเพื่อนๆอยากทำตามไม่ทำตามก็แล้วแต่แต่ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้สายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย อย่าพยายามทำดาวก่อนเอาให้ทุกตัวละครเนี่ยมันมีวิญญาณยุทธใส่ก่อนเพราะว่ามันเป็น skill พิเศษเลยใน turn 2จะใช้ทุกตัวเพราะฉะนั้นแปลงกายแท้วิญญาณยุทธปึ้ง ปู่กระบี่มันตีหมู่ปุ๊บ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 วิญญาณยุทธสับตั้ม skill ทีปึ้งฆ่าตายตีต่อถ้าเป็นปู่บี่มันจะเป็นแบบนั้น หลักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ID คุณเดโบแล้วกันเผื่อจะแบบคิดภาพไม่ออกนะบางตัวละครมันเก่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูปู่บีปู่บีเนี่ย3ดาวนะ3ดาว อันนี้ถังซาน5ดาวเดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็ ใน turn 2มันจะใช้เป็น ตัวนี้เป้าวะ buff 1 buff 2 buff 3โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะสู้กับคนพลัง9ล้านเหมือนกันเว้ย9ล้านเหมือนกันนะครับว้าวตอนแรกยัง7ล้านอยู่เลยโหดว่ะ อันนี้ลองดูปู่กระบี่นะ มานาศูนย์สร้างโล่ปุ๊บเข้ามา ปุ๊บ ถังซานบัฟคีต่อไปก็เป็นแม่ถังซานใช่ไหม โอ้เสียวอู่เตะทีนี่คือหน้าสั่นนะครับ ติดคีนี่คือสร้าง damage เพิ่มแม่ถังซาน buff คีเหมือนกัน อันนี้ปั่นอ๋อแสดงว่าต้องเป็นคนที่5แต่ไม่เป็นไรครับ โอเคอู้ตายไปเลย เครียดแรงสัตว์เลยครับ อันนี้เอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าผมกะว่าเดี๋ยว แสดงว่ามันไม่ได้ใช้ ถังซาน กะว่าจะให้ปู่กระบี่เล่นว่ะแต่ว่ามันลำไม่ได้ว่ะ อาจจะเอาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะเลื่อนตำแหน่ง ปึ๊บ ประมาณนี้ก็ได้ถังซานปึ๊บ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 ไม่แน่ใจว่าถังซานจะโดน damage ตายหรือเปล่านะต้องมาลองดูนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายใช้ถังซานเปิดก่อนไง เดี๋ยวอันนี้ขอดูหน่อย เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองแบบทดสอบ ต่อสู้เลยเพราะว่าเมื่อวานอันดับ2เขาพลัง7ล้าน5คือตีแป๊บๆก็ตายแหละแต่ว่า อันที่จริงเนี่ยต้องเอาเสียวอู่มาอยู่ตรงกลางเพราะว่าเสียวอู่เราจะได้เตะเสียวอู่เขาตายอันนี้ผมจัดผิดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยากให้เห็นพวก skill ของปู่กระบี่อะที่แบบถ้ามันแปลงกายแท้ปุ๊บแล้วมันตีธรรมดาแล้วมันวิญญาณยุทธต่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าตายมันตีต่อโอ้ถังซานไม่ตายครับโอเค แม่ถังซานฮิวขึ้นมา ปึ๊บ ตี เดี๋ยวอู่ตีนะไม่ตาย ไม่ติดคลีด้วยอ่ะอันนี้เข้ากายแท้แล้วปับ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 ตี อันนี้ skill วิญญาณยุทธตู้มเข้ามาแล้วก็ถ้าถึงเธอเนี่ยอันนี้ปู่บี ปับฟับฟับฟับ แต่ว่ามันต้องตีธรรมดาอีกนะ อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ารอถังซานใช้ skill อ่ะ นี่ตีธรรมดาโอตายอันนี้แสดงว่า เราจัดผิดนะ แสดงว่าอีกฝ่ายคือเน้นถังซานแรงเหมือนกันหลักๆคือมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละคือถ้าสมมุติของเราถึงเราไม่ตายเราก็ปาดตายแต่ว่าตอนเนี้ย แสดงว่าต้องตั้ง skill ใหม่ให้ถังซานออก มันจะเป็นถังซานโจมตีตู้มใช่ไหมแล้วถังซานจะใช้ skill วิญญาณยุทธอีกรอบหนึ่งแล้วจะตายไปเลยนะครับ ประลองมา โอ้ยมันต้องจัดให้เสี่ยวอู่อยู่ด้วยกันเพราะว่าถ้าเสี่ยวอู่เราเปิดก่อนอีกฝ่ายตายครับ Buff cri buff cri damage อู้เสี่ยวอู่เตะ นี่ติด cri ติด cri ติด cri ปั๊บเดี๋ยวรอใช้ skill อีกทีหนึ่งมานะสูน่าจะตุย ตุ๊บตับตุ๊บตับตายไปเลย ประมาณนี้ถ้าเราจัด skill ถูกแต่ว่า skill ไปแล้ว อ๋อผมต้องเอาถังซานไปอยู่อีก ไปอยู่ข้างหลังปูบีโอเค อันนี้พลาดแต่ไม่เป็นไรครับนี่ skill วิญญาณยุทธตู้มใช่ไหม ปูบีน่าจะฟันไหม โอเค มานะศูนย์ตึ๊บปูบีโอเค สับ ปึ้ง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  ถ้าตายเนี่ยปู่กระบี่มันจะตีต่อนะแต่อันนี้ไม่ตายครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเฮ้ยปู่กระบี่มันจะตีได้ตอนไหนนะ ปุ๊บปั๊บโอ้ติดครีตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้เสียวอู่รับจบนี่ว่า อ้วตายครับไม่พ้นเสียวอู่เจอเตะเละเทะหมดอะมานะศูนย์ skill ตูม โอ้ปูบีกูไม่ได้ใช้เลยเพื่อนโอ้โหเมื่อวานยังตึงๆอยู่เลยหลักๆมันจะเป็นประมาณนี้คือถ้าสมมติผ่าน turn 2กันไปได้เนี่ย คนที่เขาอัพ5ดาวแล้วมันจะใช้ทุก turn เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แหละกันเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ